ครับผมวันนี้ผมก็จะมาขอสอบถามนะครับเกี่ยวกับประวัติของอาจารย์โอนะครับว่าอาจารย์โอนี่เป็นคนจังหวัดไหนครับผม
สวัสดีครับนะครับก็ประวัติอาจารย์โอนะครับผมตามบัตรประชาชนนะครับผมตามสูติบัตรนะครับผมอาจารย์ชื่อนายจักรเรศ ฤทธิรงค์ อยู่ บ้านเลขที่นะครับเอาที่ภาคใต้นะครับบ้านเลขที่ยี่สิบเก้าหมู่สองตำบลเกาะโร อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมเป็นคนใต้นะครับแต่ว่าซึ่งปัจจุบันนี้อาจารย์โอก็อยู่ในบ้านเลขที่ สองสี่ศูนย์ทับหนึ่งหนึ่ง หมู่สี่ ตำบลบางเปรียงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ นะครับอาจารย์โอคือดั้งเดิมก็คือเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นคนอำเภอทุ่งสงตำบลเกาะโรนะครับอยู่หมู่บ้านหนองปลิงนะครับ ชื่อ มีคุณมีบิดานะครับชื่อนายประเสริฐฤทธิรงค์แล้วก็มารดานางประไปฤทธิรงค์นะครับมีพี่น้องสี่คนนะครับอาจารย์โอก็เป็นคนกลางเป็นคนที่สองนะครับผม นะครับตรงนี้ก็ประวัติย่อๆก็ มีปู่ย่าตายายที่มีความเชื่อเรื่องพระเวทพระมนต์ไสยศาสตร์ เป็นหมอตั้งศาลหรือว่าเป็นหมอบ้านเป็นหมอตำแบบไกลๆอีสานนะครับแต่อาจจะพิธีกรรมคน อา อาจจะแตกต่างกันโดยพิธีกรรมระหว่างใต้กับอีสานนะครับ ครูบาอาจารย์คนแรกของอาจารย์ก็คือเป็นปู่นะครับ ซึ่งเป็นคนพัทลุงนะครับปู่เป็นคนพัทลุงที่เคยให้วิชา สายเมตตาสายมหาเสน่ห์เสกแป้งตาหน้าเสกปลุกปลักขิกก็ดีนะครับแบบสายใต้ นะครับซึ่งอาจจะมีวิชาอาคมที่ได้บันทึกไว้ใน หนังสือของ ปู่ย่าตายายปู่ก็ชื่อว่าปู่คลอมชื่อคลอมนะครับชื่อคลอมเป็นคนพัทลุงแต่อาจจะไม่มีแฟนอยู่ที่ นครนะครับซึ่งอำเภอทุ่งสงนี่เองนะครับซึ่งท่านเป็นหมอตั้งศาลในหมู่บ้านแล้วก็ อาจารย์โอเป็นเด็กก็ชอบเกี่ยวกับเรื่องพระเวทพระมนต์แล้วก็คาถาอาคมเกี่ยวกับสายเมตตามหาเสน่ห์หรือว่าอยู่ยงคงกระพัน ก็ดีแต่ต้นกำเนิดของปู่ชื่อปู่กลอมนี้อาจจะศึกษามาจาก สายใต้สายขออ้อก็ดีแต่รายละเอียดมากมายอาจารย์โอก็อาจจะไม่สามารถที่จะเล่าได้นะครับตรงนี้ก็ตอนนั้นก็ ไม่ได้ถามแกนะครับตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วแต่ในวิชาทางสายใต้ที่อาจารย์โอนำมาใช้ทุกวันนี้อาจจะมาทางสายมโนราก็ดีที่ผูกกลอมได้บันทึกไว้ในตำรานะครับซึ่งมีตำรายืนยันแน่นอนแล้วก็มีคาถาป้องกันตัวและแคล้วคลาดจากอันตรายหลายสิ่งหลายอย่างนะครับตรงนี้ก็ถือว่าดั้งเดิมก็อาจารย์ก็เป็นคนใต้ที่มีความเชื่อในศาสตร์ในศิลป์เกี่ยวกับสายมโนราหนังตะลุงหรือว่าครูหมอบ้านครูหมอเหล็กหมอตีมีดอะไรก็แล้วแต่ซึ่งตอนเป็นเด็กอาจารย์ก็ได้สัมผัส กับสิ่งเหล่านี้ได้อยู่กับสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วก็ จากนั้นนะครับจากใต้แล้วอาจารย์โกก็มาอยู่ที่ จบมสามที่ใต้นะครับมาอยู่ที่กรุงเทพนะครับแล้วก็หาเงินอะไรเองเรียนเองเย็บเสื้อผ้าไปด้วยศึกษาเกี่ยวกับเสื้อผ้าด้วยแล้วก็เรียนจบมหก นะครับเรียนจบมหกนะครับผมศึกษาจนจบมหกแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมหลายสิ่งหลายๆอย่างนะครับชอบเกี่ยวกับทางด้านดนตรีหรือว่าการตัดเย็บเสื้อผ้านะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับตอนนั้น นะครับได้มาอยู่กรุงเทพนะครับอยู่กรุงเทพนี่เองเกี่ยวกับเสื้อผ้าหรือว่าการออกแบบเสื้อผ้าการเย็บเสื้อผ้ามาอยู่กับน้านะครับผมแล้วก็ศึกษาหาเงินเรียนเองไปด้วยไปในตัวนะครับผม ประวัติย่อๆซึ่ง นะครับเนี่ยประวัติย่อๆนะครับมาศึกษามาหาอ่านตามที่ที่กรุงเทพนะครับนะครับตรงนี้ประวัติย่อๆ
แล้วทำไมอาจารย์โอถึงมีความเชื่อในเรื่องวิชาอาคมครับ
เกี่ยวกับเรื่องวิชาอาคม ตอนนั้นนะครับถ้าย้อนไปทางภาคใต้นะครับคนใต้ส่วนมากก็จะเชื่อเรื่องเกี่ยวในศาสตร์ในศิลป์เกี่ยวกับ วิชาอาคมเกี่ยวกับคาถาอาคมในการเสกแป้งตาหน้าก็ดีเสกตัวเสกป้องกันตัวไปไหนก็ดีในการเดินทางออกนอกบ้านเพราะว่าคนที่ใต้เนี่ยก็จะเชื่อเรื่อง พระเวทพระมนต์หรือว่าคาถาคือตั้งแต่ศาสตร์และศิลป์ของกออ้อก็ดี หรือว่าที่ไหนก็ดีนะครับเพราะว่าได้ศึกษาตามหมอบ้านแล้วส่วนมากจะมีวิชาอาคมจะมีพระปิดตาสายกออ้อก็ดีเสื้อเกราะของท่านอาจารย์เหยียดอาจารย์ปานก็ดีนะก็เพราะว่าปู่ย่าตายายเขาเล่าขานมานะครับ ตอนอาจารย์โอเป็นเด็กก็ได้ยินตรงนี้มาแต่ถามว่าอาจารย์โอเคยเอามาใช้ไหมเกี่ยวกับวิชาอาคมป้องกันตัว หรือว่าสายเมตตามหาเสน่ห์เสกแป้งตาหน้าเสกน้ำอาบหรือว่าออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้มีวิชาป้องกันไหมมีตั้งแต่เด็กก็คือเป็นคนเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเพราะว่าตอนอาจารย์โอเป็นเด็กคืออาจารย์โอเหมือนจะมีเซนส์พิเศษอายุเจ็ดปีแปดปีนี้เหมือนจะมองอะไรที่คนอื่นมองไม่เห็นและค่อนข้างที่จะมองเห็นสิ่งเหล่านั้นแล้วเกิดขอให้เกิดเป็นความที่ไม่ค่อยสบายกายไม่ค่อยสบายใจหรือเกิดเป็นความหลอนหรือกลัวสิ่งที่เรามองเห็นนะครับผมเลยทำให้เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้หรือคาถาอาคมมันมีจริงตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่ก็คือเชื่อนะครับเชื่อเรื่องนี้ตั้งแต่เป็นเด็กนะครับเพราะปู่ย่าตายายก็เชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว